โอรองกัมปาโน เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากมายด้วยทักษะการต่อสู้เพียงอย่างเดียว เขาได้รับเกียรติให้เป็นหนึ่งในเก้าสีแห่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์โดยกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์คนก่อนเหตุผลที่ชา ยอผู้นี้ยังคงอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำต้อยเช่นนี้เกิดจากปัญหาสองประการที่โอรองมี ประการแรกคือเพราะเขามีอิสระมากเขาเกลียดการรับคำสั่ง ประการที่สองเป็นเพราะเขาหมกมุ่นอยู่กับทักษะการต่อสู้เมื่อสองประเด็นนี้มารวมกันก็นำไปสู่การใช้ชีวิตที แรกเล่าว่าถ้าจะบอกฉันว่าต้องทำอะไรต้องเอาชนะฉันก่อนหากเขาพบศัตรูที่สมน้ำสมเนื้อเขาจะพูดว่า คุณดูแข็งแกร่งทีเดียวประลองกับข้าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ทะเลาะกันจนสลบไปข้างหนึ่งบุคลิกนี้ของเขานำไปสู่เหตุการณ์รุนแรงที่เกี่ยวข้องกับขุนนางและผู้บังคับ บัญชาของเขามากมายดังนั้นเขาจึงถูกลดตำแหน่งมากกว่าสิบครั้งแล้ว ไม่มีความจำเป็นสำหรับคนที่ไม่สามารถปฏิบัติตามคำสั่งของกองทัพได้และพวกเขาก็ถูกเกลียดชังโดยปกติ เช่นกันภายใต้สถานการณ์ปกติมันแทบจะไม่แปลกเลยหากเขาจะถูกลงโทษทางวินัยหรือปลดออกจากตำแหน่งอย่างไร้เกียรติ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้พบกับชะตากรรมเช่นนั้นเนื่องจากความแข็งแกร่งของเขาล้วนๆนอกจากนี้ยังมีผู้ที่ชื่นชมผู้ชายเช่นเขาคนหยาบกระด้างที่ไม่มีความสุขกับการได้รับคำสั่งจากขุนนางผู้ยากไร้พบว่าวิถีชีวิตของโอรอง ด้วยกำลังแขนของเขาดูแข็งแกร่งที่สุดหน่วยของเขาเป็นกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ที่ประกอบด้วยกลุ่มคนที่หัวรุนแรงไม่สิพวกเขาเป็นกลุ่มแก๊งมากกว่าพวกเขามีจำนวนค่อนข้างมาก ดังนั้นการเรียกพวกเขาว่ากิลก็คงไม่ผิด นอกจากนี้สมาชิกอาจไม่ทัดเทียมกับโอรองแต่พวกเขาล้วนเป็นนักสู้ฝีมือดีซึ่งทำให้เขาได้รับตำแหน่งอย่างไม่เป็นทางการซึ่งผู้บังคับบัญชาของเขาทนไม่ได้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ โอรองมองไปรอบๆและหลังจากยืนยันตัวตนของชายที่เดินเข้ามาหาพวกเขาแล้ว รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเหมือนกับรอยยิ้มของสัตว์กินเนื้อที่กำลังจะตะครุบเหยื่อของมัน ชายผู้นั้นดูค่อนข้างผอมเมื่อเทียบกับรูปร่างกำยำของโอรัน อย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่คนผอมแห้งเหมือนกิ่งไม้แต่เขามีท่าทางที่แข็งกร้าวและแข็งกร้าวเกี่ยวกับตัวเขา ถ้ามีใครปลอมเป็นมนุษย์เขาจะเผาทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวกับหน้าที่ที่เขาตั้งใจไว้ มันจะสร้างตำราเรียนที่บางเฉียบในแบบที่เขาเป็นตัวเป็นตนนอกจากนี้ดวงตาที่แคบของเขายังแหลมคมราวกับว่าเข อากำลังจะโจมตีได้ทุกเมื่อ จากนั้นก็มีรูม่านตาแคบๆของเขาซึ่งดูไม่เหมือนว่าพวกเขาเป็นของใครก็ตามที่ทำงานในองค์กรที่ถูกกฎหมายในแง่สุภาพ เขาเป็นนักฆ่าในแง่ที่ไม่สุภาพเขาเป็นนักฆ่ากวาดล้างพูดถึงปีศาจและเขามาที่นี่อยากเจอคุณที่นี่ยินดีที่ได้พบคุณเครื่องหมายตัวหนอน ชายอีกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงขณะที่เขาเดินเข้ามาหาพวกเขาด้วยเสียงฝีเท้าที่เงียบเชียบ เขาแต่งตัวแตกต่างจากโอรองมากโอรองและคนรอบตัวเขาสวมชุดเกราะหนังหนาที่ทำจากหนังของสัตว์วิเศษที่เรียกว่าลังกาแคทเทิล นอกจากนี้พวกเขายังถือโล่กลมขนาดเล็กและดาบคมเดียว ซึ่งเป็นชุดมาตรฐานของกองทหารที่เหนือกว่าของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ อหนึ่งโอรองเป็นคนเดียวที่มีดาบแปดเล่มที่เอวของเขาตรงกันข้ามชายอีกคนสวมชุดเกราะหนังสีอ่อนที่น่าหลงไหล มีตรานกเค้าแมวเย็บอยู่บนหน้าอกด้านขวาของเขา ในขณะที่สัญลักษณ์ของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ประดับอยู่ทางด้านซ้ายของเขา โอรองฉันยังไม่ได้รับรายงานการเปลี่ยนแปลงของคุณนอกจากนี้นั่นคือทัศนคติที่คุณควรทำกับผู้บังคับบัญชาหรือไม่ นั่นคือการไม่เชื่อฟังฉันต้องเตือนคุณกี่ครั้งเอาละยกโทษให้ฉันด้วยจ่าสิบเอก โดโนขณะที่โอรองทำความเคารพเขาอย่างฉาบฉวยพวกทหารที่อยู่ใต้เขาก็ทำความเคารพเช่นกัน มันเป็นคำทักทายที่เหมาะสมแบบที่พวกเขาไม่เคยมอบให้ขุนนางหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนใดเลย มันเป็นการแสดงความเคารพอย่างแท้จริงชายคนนั้นถอนหายใจเฮือกใหญ่ มันเป็นการถอนหายใจโดยคนที่รู้ว่าพฤติกรรมของเขาเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ แต่ใครจะรู้ว่าการสอนเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้จะไม่มีประโยชน์ขอโทษครับหัวหน้า นิสัยเก่าตายยากอย่างที่พวกเขาพูด เหตุผลที่โอรองทักทายชายคนนี้โดยไม่เต็มใจเพราะเขาเอาชนะโอรองได้ ฉันอยากจะเอาชนะคุณสักครั้งก่อนที่ฉันจะไปจากที่นี่ตามเงื่อนไขของคุณคุณไม่คิดเหรอจ่าหมวดปาเวล บาราค่า